โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อ
เมื่อก่อนผมและคุณครูก็เคยตึงกับนักเรียนที่จอมแก่นทั้งหลาย
เมื่อก่อนผมก็เคยตึงกับคุณครูครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าส้ม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน และมีครูแกนนำทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง จัดกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนได้แสดงความรักสามัคคี และสร้างความอบอุ่นต่อกัน ยิ้ม ชื่นชม สบตา สัมผัส สวัสดี ห้าคำ พร้อมกิจกรรมที่ปรับความคิด เปลี่ยนชีวิตเด็กๆ ไปในเชิงสร้างสรรค์
ครับสำหรับความเป็นมาของ โครงการโรงเรียนคำพ่อสอนนะครับโรงเรียนบ้านท่าส้มเราเองก็มีคุณครูที่ว่าเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ โรงเรียนครูดีไม่มีอบายมุขนะครับแล้วก็ไปเจอ ประกาศรับสมัคร ของโรงของโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน นะครับคุณครูก็มาสอบถามผมว่า จะโรงเรียนเราจะสมัครเข้าร่วมโครงการไหมผมเองเห็นชื่อโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนแล้วผมเองก็ มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับเห็นว่า ถ้าโรงเรียนเราเข้าร่วมโครงการแล้วจะเกิดประโยชน์ผมก็ บอกคุณครูว่าให้ลองสมัครเข้าไปดูก่อน นะครับ เมื่อเราไปอบรมแล้วเห็นว่าถ้ากิจกรรมที่เราไปอบรม เป็นประโยชน์สามารถเอามาใช้ กับโรงเรียนเรา ผมเองก็บอกว่าจะสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมโรงเรียนคำพ่อสอนได้อย่างเต็มที่
จากการที่คุณครูจิ้มครูณครูเปียนะคะ พวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนคำพ่อสอนนะคะ ก็ได้นำกิจกรรมดีๆนะคะ มาใช้ปรับสอนกับเด็กนะคะ เมื่อก่อนครูจิ้มสอนนักเรียนนะคะ เข้าไปถึงก็สอนเลยค่ะ เราเตรียมการสอนมาก็เน้นให้ความรู้เด็กๆไปนะคะ แต่ผลที่ได้เนี่ย คือเด็กไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็ปรับเปลี่ยนเป็นการให้ความรักก่อนให้ความรู้ ให้ความรักในที่นี้ก็คือเรามีการพูดคุยกับนักเรียนนะคะ สอบถามเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ คุยกับเขาด้วยด้วยความรัก แล้วก็เราจะตั้งใจฟังเวลาเขามาพูดมาคุยมาสอบถามอะไรกับเราเนี่ยค่ะ เราจะฟังเขามากขึ้น ทำให้เขารู้สึกว่าครูอ่ะเขารู้สึกปลอดภัย สามารถที่จะมาคุยให้คำปรึกษากับเขาได้ ก็เป็นการว่าครูเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณครูรักเขา แล้วก็นั้นเราก็ใส่ความรู้อะไรเข้าไปเนี่ยเด็กๆก็จะรับได้ค่ะ แล้วก็ผลตอบรับมาก็คือทุกคนเนี่ยสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่คุณครูสอนได้ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็มีนิสัยที่ไม่ค่อยน่ารักครับ เพราะผมอยู่กันเป็นแก๊ง และได้นำเพื่อนๆทิ้งขยะไม่ถูกที่ และแกล้งน้องๆครับ ไม่เชื่อฟังคุณครู และคุณครูได้นำกิจกรรมในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนมาให้พวกเราทำ ทำให้ผมมีความสุข และผมก็ไม่ไปทิ้งขยะแบบนั้นแล้วครับ ผมไม่ชวนเพื่อนๆแกล้งน้องน้องวันหยุดครับ ผมก็ได้ไปทำงานใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และผมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยครับ
โครงการดังกล่าว สนับสนุนการน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ลงสู่ภาคปฏิบัติที่นักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หน้างานที่สำคัญสุดคือคุณครู ซึ่งจะเป็นแม่ทัพที่สำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการศึกษา โดยการส่งต่อความรักพลังบริสุทธิ์ให้กับเด็กๆ เพื่อให้เขาเป็นคนดี คนเก่งและมีความสุขค่ะ
โรงเรียนสามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับนักเรียนได้ เพราะทิศทางการศึกษาไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความสำเร็จและผลการเรียน แต่การสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันจะเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีให้นักเรียน ทำให้นักเรียนมีความสุข และตัวชี้วัดหนึ่งเดียวของการให้ความรักก่อนให้ความรู้ก็คือความสุข